ฮัลโหล
วันนี้ที่เราบอกทุกคนว่าเราจะกินแซลมอนดองนะคะ วันนี้ ที่บอกว่าเรามีปัญญาเราก็จะมากิน
เราไม่เราไม่มีตังค่ะ เลยซื้อเอ่อกุ้งดองมานะคะ
ใช่ค่ะได้แค่ร้อยเดียวค่ะอีกห้าสิบบาทคือใจไม่ถึงค่ะ
ไม่ได้ซื้อจากฝีมือนะคะ
ใช่ นี่นะคะ
ให้โชว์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 อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
นี่ค่ะ ไม่ใช่กุ้งดอง แต่มาดองกับหนูก็ได้นะคะ ดอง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 
ดอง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 
อืมกระเด็นชิปเป่งเลย
มานับกันว่าได้กุ้งกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้า อุ้ยแสดงว่าต้องมีเดี๋ยวนะเจ็ดแปดคนละสี่ตัว เจ็ดแปดเก้า อุ้ยแสดงว่าต้องมีเดี๋ยวนะ ใช่ปะวะ
เออน่าจะใช่แหละกินกินไปเถอะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่อ่ะ แปดเก้า อุ้ยคนดูซีฟู้ดเขา Look at the Look at the seafood that you want to อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ อันนี้แม่หุงนะคะ
เอาเอาซีฟู้ดใส่ข้าวนิดหน่อย
อุ้ย
เอาเยอะกว่านี้
แกกินเผ็ดได้เหรอ
กินได้
ข้นมากอะทุกคนดู อุ้ยมันไม่เห็นอะ
จิ้มจนเวอร์ ฉันอยากกินของดองอะอยากกินก่อนเลย
ไอ้ยะ ได้ขนาด
ใครใครกินคนแรกยังยาวปะก็ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบหนูได้กินก่อน
ฉุบ อ่ะ
กุ้งตัวแรก ตัวใหญ่มาก
ขอซดน้ำดองหน่อย
เราจะเอามาใส่ ตรงนี้นะคะเอามาใส่เลยก็ได้นะ
จึ้งมาก แบบทุกคนแบบ B A N N D the one and only อืม อร่อยไหมคะ ว้าวต่อไป เนี่ยน้ำลายไหลเลย
อืมอร่อยมากเลยทุกคน แบบ
แบบยังไงคะ
แบบปลาตบ
ปลาตบ เฮ้ยมันสุกด้วยอ่ะแกดู มีความสุข หืม คน
นี่แหละสิ่งที่ต้องการ
นี่แหละถูกต้องมาก แล้ว
เรากินได้แค่กันคนละสี่ตัว ได้กี่ตัว แปดเดี๋ยวจะมีหมดแล้วเข้ามาแอบกินอย่างเงี้ยเขาทำดีปะดีกินกับแม่กินกับหนูก็ได้ เดี๋ยวให้
เออร้อยหนึ่งก็เยอะอยู่นี่หว่า ได้ทั้งหมดแปดตัวเหรอ ตัวใหญ่ๆเลยเหรอ
อืม
อุ้ยฉันไปทำขายบ้างดีกว่าวะเนี่ยดูน้ำจิ้มดิ
หูน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยมากแม่ข้นมาก
รีบไปทำให้มันเสร็จ
ไม่ได้ปลุกนะคะ
นี่นะคะ
กุ้งฟ้าเยอะแยะ นี่กูเพิ่งไอ้นี่มากินทำไม
อืมอร่อย
โอ้ มันที่เอากุ้งปลามากิน อะไร
เผ็ดอะ เติมน้ำให้หน่อย ถ่ายคลิปอยู่ อ้าว อ้าว เผ็ด
มันกินได้อยู่เพราะมันอร่อย
จังหวะนี้นะคะต้อง สดค่ะ อืม
อร่อยไหมคะ
หวานค่ะ
นี่นะคะทุกคนเราเอาเอิ่มน้ำดองราดข้าวนะคะ
ไอ้เผ็ดเดี๋ยวมานะคะ
ขอน้ำด้วยนะคะ
ค่ะ อ้ายเผ็ด
คือสิ่งที่ใช่เลยนะคะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเอิ่มอันนี้นะคะเป็นน้ำผสมกับ ซีฟู้ด กินกับข้าวมันจะเป็นสูตรหนึ่งของหนูนะคะ อืม พ่อเอาไม่ได้ พี่หอมเป็นคนวาง
ยังไม่ได้กินกุ้งต่อยตัวนึงสวัสดีนะพี่คือขาเปิดมามามา
อ๋อ เอากุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ โซยลงไปเลยค่ะโซยลงไป
แม่เธอโทรมายังแก
อืม
มาว่าอะไร
กินอยู่
ชอบกระเทียม C R A N D นัว
อืม
เนื้อกบ
อืม อืมหกเยอะ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปค่ะ ใคร ปล่อยยิงฉุบแพ้ กิน พริกกับวาซาบิ
อ้าไม่เอา กินซีฟู้ดได้ไหม ไม่อยากกินพริกอะ
ซีฟู้ดกับวาซาบิ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เดี๋ยวอีกตาหนึ่ง
ไม่ ได้
อืม
เผ็ดไหม
อายเขาอ่ะ
ฮะ
อายเขาอะ แต่กินไปสองตัวใช่ไหม
อืม แล้วก็กินไปสองตัวแล้วนี่ อร่อยไหม พ่อหิวข้าวมากเลยแต่ว่า ก็หมดแล้ว
ใส่ลงไปเลย
อันนี้เขาแกะมาให้แล้วนะจ๊ะ จิ้มซีฟู้ด
โอ้ยซื้อมาน้อยเกินไปเปล่า
พ่อก็ไปซื้อให้หนูสิหนูยังไม่อิ่มเลย
ก็รอกินผัดกบของพ่อไง
ไม่กิน พ่อค่ะ
แอล
เจอ ขอโทษสังคม น้ำดองคือแบบ
น้ำดองคือแบบไล่ลำ
ว้าว ทุกคนดู
ทุกคนมองฟ้าไว้ก่อนนะ
เมื่อกี้หอมเผ็ดมากเลยตอนนี้
คนจะเอสเอ็มอาร์ อืม
มาริโอ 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 เอส อาร์
เดี๋ยวเรามาซ้อมนะ
เอ็ม เค
นี่คือ ตอกแตกอันนี้คือ
ตักติ๊ก
ก็เหมือนพี่คนนั้นที่เขากินไอเนี้ยที่กินผักอะ เขากินอันนี้ขม
อ๋อ
มีใครอยากมาอยู่สังกัดพี่ออดมั่งไหมแป๊ก แต่ต้องมาตอนหกโมงเย็นนะ
Oh my god กัญชา
บ้านแป๊กก็ได้
อ๋อ
อืมทุกคน
มองฟ้าอีกรอบ เผ็ดมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวท้องเสียไปซดน้ำมันมันไม่ใช่แล้วลูก
ใช่
พอแล้ว
กินอีกหิว
ไปสั่งร้านไหนมาน่ะ ร้านอยู่บ้านใช่ปะ
ร้านตรงเมี่ยงปลาเผาค่ะ
อ๋อเมี่ยงปลาเผาของไอ้ คามใช่ปะ อืม
อยากกินอีกเหรอไปหาไปกินอีกอยากกินลูกชิ้น
อิ่มแล้ว
ยังไม่อิ่มเลย เธออมพริกอยู่ด้วยอ่ะ อี
เก็บ
หืม
ลาไปก่อนนะคะ สิ่งที่สอง